สิบเจ็ด กันยานี้เงินเข้าชัวร์แท้แน่นอนเคาะแล้ววันจ่ายเงินคนแก่ผู้พิการ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย สวัสดีครับข่าวสามสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมก็อัปเดตติดตามนะครับจากที่ว่ามีข่าวจากต่างๆนานาบอกว่าเงินจะเข้ายี่สิบสองกันยาสองห้าหกสามนี้นะครับแต่ข่าวใหม่อัปเดตล่าสุดนะครับ เคาะวันจ่ายเงินนะครับผมเป็นสิบเจ็ด อ่าสิบเจ็ดกันยาสองห้าหกสามครับจะมีเนื้อหาข่าวว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันดีกว่านะครับผมก็ผมได้ไปเปิดเจอเว็บไซต์นะครับผมจากข่าวสดออนไลน์นะครับผมข่าวสดนะครับทางเพจเขาเนาะก็มีการลงเอาไว้นะครับมามาดูก่อนนะครับอันดับแรกผมต้องขอบอกเลยนะครับว่ามีอยู่สองโพสต์ที่โดนใจผมมากๆนะครับก็ล่าสุดเลยวันนี้วันที่สิบห้านะครับก็มีการโพสต์หนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ คลังได้เงินครบแล้วรอรับเงินได้เลยเบี้ยคนชราเบี้ยพิการเผยวันกดเงินได้นะครับก็มีโพสต์รูปว่าเคาะวันจ่ายเงินนะครับแล้วก็ต่อมาเวลาประมาณอีกสามสิบกว่านาทีเนี่ยก็มีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับผมคลัง ขออย่ามองโลกในแง่ร้ายแค่จ่ายเบี้ยผู้ชราผู้พิการช้าเพียงหนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์เดียวสัปดาห์เดียวเองนะครับก็ไม่ควรพูดอย่างนี้เนาะแม้แต่ช้าแต่วันเดียวอ่ะมันก็มีความหมายต่อคนหลายๆคนนะครับบางคนน่ะบอกเจ้าหนี้ไว้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเงินออกแล้วจะไปกดให้นะแล้วไปกดปุ๊บไม่ได้อันเนี้ยก็อึ้งเลยครับไม่แค่ สองสาม วันยังพอว่านะครับอันนี้เป็นหนึ่งสัปดาห์เป็นเจ็ดวันนะครับก็ไม่รู้ว่าเนื้อหาจะว่ายังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาจะว่าไงมาดูที่ข่าวแรกก่อนนะครับผม อ่ะคลังได้เงินครบแล้วรอรับเงินได้เลยเบี้ยคนชราผู้พิการเผยวันกดเงินได้นะครับกรณีนายชัชวาลนะครับวงศ์สวัสดิ์นะครับผมประธานชมรมพัฒนาชุมนุมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าชมรมพัฒนาชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กรณีการจ่ายเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุและผู้พิการประจำปีสองอ่ะขออภัยครับประจำเดือนกันยาสองห้าหกสามนะครับที่เลื่อนจ่ายโอนนะครับจากวันที่สิบกันยาเป็นภายในวันภายในเดือนกันยาสองห้าหกสามว่ากรมบัญชีกลางไม่มีความพร้อมไม่ควรโยนความผิดให้องค์ปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ พร้อมเสนอให้ โอนหน้าที่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการกลับมาที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเหมือนเดิมและตั้งข้อสังเกตว่ากรมบัญชีกลางเคยระบุว่าหากงบประมาณไม่เพียงพอจะนำเงินทดลองราชการที่มีวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทมาสำรองจ่ายเบี้ยยังชีพ ทั้งสองส่วนได้ทันที จากนั้นจึงไปเรียกเก็บคืนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ทำให้ มีความเอ่อขออภัยครับ ทำให้มีคำถามว่าเงินทดลองราชการ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทหายไปไหนนั้นนะครับ ก็ไว้ละกัน อ่ะ ความคืบหน้านะครับ วันที่ สิบห้า กันยารายงานจากกระทรวงการคลังระบุว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการจะสามารถจ่ายได้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นี้ โดยขณะนี้กรมบัญชีกลางได้เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในระบบอย่างเร่งด่วนนะครับ เพื่อให้จ่ายเงินให้เร็วที่สุดจากเดิมที่ต้องจ่ายเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ขณะนี้กรมบัญชีกลางได้รับเงินโอนจากกรมบัญชีส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น สธ จำนวน เจ็ดพัน ล้านบาทครบถ้วนแล้วเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม จากเดิมที่มีเงินอยู่เพียง หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาท โดยหลังจากนี้กรมบัญชีกลางจะใช้เวลาใช้ระยะเวลา ห้า วันในการตรวจสอบข้อมูลและเบิกเงินคงคลังซึ่งฝากไว้กับธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อนำไปโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้รับแจ้งไว้ โดยผู้ที่ได้รับโอนเงินโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารสามารถกดเงินได้ทันทีนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยา สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นี้นะครับผม ส่วนผู้ที่ยังรับเงินจากท้องถิ่นอาจจะได้ไม่เกินวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม นี้นะครับผม รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างมาก โดยสั่งให้กรมบัญชีกลางดำเนินการนี้อย่างเร่งด่วนที่สุด เพื่อให้การจ่ายเงินทำให้ได้เร็วที่สุด จากเดิมกำหนดจ่ายไม่เกิน วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสาม แต่เนื่องจากกลัวจะติด วันเสาร์อาทิตย์ทำให้จ่ายเงินไม่ได้ และ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกสาม กรมบัญชีกลางจะต้องโอนเงินให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขหรือว่าอสมนั่นเองนะครับ ซึ่งมีจำนวนมาก หากจะโอนเบี้ยยังชีพคนชราและผู้พิการในช่วงดังกล่าวพร้อมกันระบุว่าธนาคารจะ รับไม่ได้ แต่ระบบจะรับไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ประเมินแล้วว่าจะทำได้เร็วที่สุดที่กำหนดไว้ รายงานได้ระบุไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันครับ จากปกติวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยเขาบอกว่าจะโอนเงินผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสาม นี้นะครับ แต่เขากลัวว่าจะติดเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าหลังจากเสาร์อาทิตย์ไปปุ๊บ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะครับ เขาก็ต้องโอนเงินให้กับอสมนะครับจำนวนมากนะครับ ก็ถ้าโอน สาม อย่างนี้พร้อมกันนะครับ อสม ผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ย ระบบธนาคารอาจจะล่มได้นะครับ เพราะว่ามันเยอะนะครับ เขาจึงเลื่อนมานะครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับผม อ่า สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุที่รับเงินโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารของตัวเองนะครับ ก็สามารถกดได้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองห้าหกสาม นี้นะครับผม ส่วนผู้ที่ยังรับเงินจากท้องถิ่นอาจจะได้รับเงินไม่เกินวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม นี้นะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็ บอกข่าวไว้คร่าวๆ อยากให้เผื่อใจเอาไว้ก่อน อ่ะ มาดูอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่เขาโพสต์ไว้นะครับผม ก็ คลังขออย่ามองโลกในแง่ร้ายนะครับ จ่ายแค่จ่ายเบี้ยคนชราผู้พิการล่าช้าเพียงหนึ่งสัปดาห์นะครับ อันนี้ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคุณจะจ่ายล่าช้า อ่า หนึ่งวัน สองวัน สามวันเนี่ยไม่ว่านะครับ อย่างน้อยขอแค่บอกล่วงหน้านะครับ อย่าไปทำอย่างนี้ บางคนนัดกับเจ้าหนี้ไว้ นัดกับ อ่า ร้านค้าไว้ว่าจะไปจ่ายเงินอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อเงินเข้านะครับ แต่พอ เงินถึงวันปุ๊บเงินไม่เข้านะครับ มันเสียเครดิตเขานะครับ บางคนเนี่ยไปติดมอม่าข้าวสารอาหารแห้งบอกว่าวันที่สิบเนี่ยเงินคนแก่เข้าก่อนจะมาจ่าย เงินผู้พิการเข้าก่อนจะมาจ่ายเงี้ย อันนี้มันเสียเครดิตเขานะครับ บางคนนะครับเจ้าหนี้เขาไม่ได้ใจดีเหมือนทุกคนนะครับ บางคนเขาไม่ฟังไม่อะไรครับ บางคนโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรอีกก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับ ในแชทก็เยอะอยู่นะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ วันหลังถ้าคิดจะเลื่อนจ่ายก็ขอให้บอกล่วงหน้านะครับ เขาจะได้เตรียมตัวกันนะครับ อ่ะ มาอ่านข่าวนี้ดีกว่านะครับ คลังขออย่ามองโลกในแง่ร้าย แค่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้พิการ ล่าช้าเพียงสัปดาห์เดียว เกิดจากกระบวนการทาง งบประมาณที่ต้องนำส่ง อ่ะ ขออภัยครับ ที่ต้องนำงบส่วนอื่นมาชดเชย และ การคำนวณจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นายประสงค์ภูเนตร ทูลเนตรนะครับ ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวถึงกรณีการจ่ายเบี้ยยังชีพ อ่า คนชราและผู้พิการนะครับ ล่าช้ากว่านะครับผม ว่าไม่อยากให้มองโลกในแง่ร้าย รัฐบาลมีปัญหาเรื่องงบประมาณ เพราะจริงๆเป็นการจ่ายที่ล่าช้าแค่อาทิตย์เดียวเอง ซึ่งเกิดจากกระบวนการงบประมาณที่ต้องนำงบส่วนอื่นมาชดเชย และ การคำนวณผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในรายละเอียด ไม่ได้มีผลกระทบอะไร ยังสามารถเบิกจ่ายได้เหมือนเดิม ส่วนในเดือนกันยายน ส่วนในเดือนตุลาคม สองห้าหกสาม นี้ที่จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยคนชรานั้นยืนยันว่ารัฐบาลมีเงินพอ ไม่มีปัญหาแน่นอน โดย โดยใน ปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ รัฐบาลเตรียมงบประมาณในส่วนนี้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ในส่วนเป้าหมาย การจัดเก็บรายได้ของปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนเหมือนที่ยื่นสภา แต่ เมื่อถึงเวลามีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรก็สามารถปรับปรุงให้สอดคล้องและเหมาะสมได้ แต่ต้องดูเป็นช่วงๆตามความเป็น และความเหมาะสมนะครับ ก็เขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องอย่ามองโลกในแง่ร้ายนะครับผมก็มองโลกในแง่ดีไว้นะครับ อันนี้ผมก็เข้าใจทั้งรัฐบาลและเข้าใจทั้ง ชุมชนประชาชนนะครับผม ก็ฝากเตือนนะครับผม ข่าวปลอมอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ช่วงนี้ข่าวปลอมระบาดเยอะนะครับ ก็เตือนเตือนกันไปนะครับผม อ่ะนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือคำถามสามารถเม้น คำถามของท่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคำถามของท่านมาตอบในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่ยังรอเงินจากรัฐบาลอยู่นะครับ ก็เผื่อใจไว้ก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะวันที่ สิบเจ็ด คุณอาจจะได้รับเงินแล้วก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาได้เกริ่นมาแล้วนะครับ พูดมาแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่มาจากข่าวสดด้วยนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับผมไม่ขออะไรมากครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุขร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามข่าว สาม ทีไว้เลยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสต่างๆนะครับในการรับชมข่าวสารนะครับและสิทธิประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ เราอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินคนแก่ เงินผู้พิการ เงินอะไรต่างๆนานานะครับ เงินเกษตรกร เงินเด็กแรกเกิดนะครับ แล้วก็เงินเยียวยา เงินกระตุ้นต่างๆนะครับ เราจะติดตามให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้นะครับ เงินคนแก่ เงินผู้พิการน่ะ มันไม่เข้าเข้าไม่ตามเกณฑ์นะครับ เราก็ติดตามให้ สองสาม วันติดๆนะครับ ก็สืบข่าวนะครับ ได้มาพอสมควรนะครับ ก็ บางคนบอกว่า ยี่สิบสอง นะครับ แต่ผม confirm เลย สิบเจ็ด สิบแปด นี้เงินเข้าแน่นอนนะครับผม เพราะว่าได้ที่มาจากแหล่งข่าวใหญ่อย่างข่าวสดนะครับผม ก็ต้องขอสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า